แล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อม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 
พร้อม
ไม่เดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในฮะไม่ต้อง
เซต อี เอ็ม พี เลย
เดี๋ยวต้องทะลักเข้าข้างใน
เฮ้ยไอ้โบวางแล้ว
มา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 ขึ้นมาขึ้นมาใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนใจเย็นใจเย็น
มึงกับกูจะเข้า
อย่าใจเย็นนะ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
จอข้างหน้าไว้ใจเย็นใจเย็น
วิ่งลงไปก็ได้
ขวาไว้จอดรถขวาไว้จอดรถขวาไว้
จอดรถปิดไว้
สีขาวนั้นไม่ใช่
จอดให้ลง
รถใหญ่ๆเข้าสิเอารถกบเข้าสิ
เชิญ
ไม่ถอยให้ผมถอยให้ผมพี่เดี๋ยวผมรอเผื่อมีคนหลุดมา
ประตูนะผมจะปิดประตูนะ
มีประตู
รับเพื่อนนะเว้ยเราต้อง
ไปดูนี่มันมันอยู่เยอะไหมอยู่ครบ
ขึ้นมาขึ้นมาระวังตกเราขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อนวาง อี พี ไปวาง อี พี ไป ไม่มึงฆ่าเสร็จมึงรักเพื่อนมึงอุ้มศพมันออกมานะเราเอาศพไปกักนะ
ไม่แต่มึงเอา
พี่เทสแลกมันอยู่แถวนี้นะ
มันน่าจะไม่มีรถ
ไม่เป็นไรเราต้องเราเราเซตปืนไปแล้วข้างนอก
ฟังพี่ไปรู้
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังคนนึง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยกูโดนยิงพี่
ไม่ไม่ต้องวาง อี พี อีกมึงต้องวาง อี พี อีกมันยังขับได้อยู่มันยังขับได้อยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปเพื่อนได้
เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวไม่ต้องห่วงไอ้ข้างนอกมันก็ได้แค่ยิงแน่ไอ้ท่าน
เออข้างนอกเดี๋ยวพวกผมจัดการเองเดี๋ยวผม
ข้างนอกไม่ต้องสนใจ
ตัวหนึ่งหน้าหน้าผับ
เอายังเนี่ยพี่เปโรข้างนอกไม่ต้อง
ไอ้เช่นเช่นหลบหน่อยเข้าไปดูให้
ล็อกรถด้วยนะล็อกรถด้วยนะ
แท็กอยู่ไหนนะดอย
หน้าผับพี่หน้าผับ
สั่งนะเอาไงสั่ง
ไปรู้ลงไปนะไป
อยู่ผมอยู่พี่ผมอยู่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
รอก่อนรอก่อนรอก่อนใจเย็น
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเพื่อนเพิ่งวางลงแถบพังแถบพังแถบพังลงไป
กูเล่นให้กูเล่น
ไปเลยที่เหลือ
ลงรถลงลงหมดเลยลงหมดเลยลงหมดเลย
ปืนปืนปืนพื้นใครใครมั่งไอ้ดอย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 กับใครวะปืนพื้นอ่ะใครอ่ะดอยไกโนมายังมายังเรียกหน่อยเรียกเรียกปืนไอ้ดอยไกโนหน่อย
แป๊บนึง
ปืนไอ้ดอยไกโนปืนไอ้ดอยไกโน
โอเคได้ละ
ปืนไอ้ดอยไกโนมายัง
ไอ้โนมาแล้วไอ้โนมาแล้วไอ้โนมาแล้ว
มามามา มามารวมนะจะเข้าแล้วนะจะเข้าแล้วนะอ่ะกูรออยู่
เออไม่เป็นไร
เสร็จยัง
ต้องลงหมดนะต้องลงหมดนะ
ระวังมันวนมาบอกข้างหลัง
ไม่เป็นไรเอาศพออกเอาศพออก
ไม่ลงหมดหรอไม่ลงหมดหรอ
เอาศพออกฝั่งนี้ฆ่าแล้วศพออกนะ
มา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 
มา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 
วิสแกนมึงดันมึงดันไปเลย
เฮียแกงก้าไอสัตว์แกงก้าแกงก้าแกง
สาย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 ตอนนี้โอเวอร์ได้ล้อมึงเป็นควาย
ทุกคนนะทุกคนทุกคนทุกคน
เอาเพื่อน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 
ทุกคนเอ็มดีทุกคนเอ็มดีเอ็มดีทุกคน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 เอ็มดีเอ็มดีทุกคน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 มาทุกคนมาทุกคนมาทุกคนทุกคน
เป็นไปได้
โอ้
เฮียโอเวอร์เฮียอะไรมึงกักด้วยมึงกักด้วยชุบเพื่อนด้วยอย่าอย่าปล่อยชุบเพื่อน
ยิงหน่อยยิงหน่อยเอ็มดียิงหน่อยเอ็มดียิงหน่อยยิงหน่อย
ชุบเพื่อน
ยิงหน่อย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 
เลยครับบนเลยครับบนเลยครับบนโอเวอร์เลยครับบนรักเพื่อนไว้รักเพื่อนไว้รักเพื่อนไว้รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยเห็นเพื่อนนอนเอาเพื่อนหน่อย
หัวอย่างโง่อะไรเฮีย
ไอ้เหี้ยทูกูยังไม่ได้เลย
เหี้ยอะไรแกงกาก
ไหลปืนหน่อยดีไหลปืนหน่อยกลับมารวมกันกลับมารวมกันดี กลับมารวมกันดี
แกกันโลไอ้เหี้ยโอเวอร์เจไอ้เหี้ยโอเวอร์เจ
เพื่อนเอ็มดีเอ็มดีชุบเพื่อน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 
กระโหลกมันตู้เลยเหี้ยกระโหลกมันตู้เลย
ฮะกระโหลกจริงๆเลยอ่ะไอ้เหี้ยเป็นไร
ไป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 แทงกันไปเอ็มดีเพื่อนจะตายตาย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิเอ็มดีเอ็มดีชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ยิงยิงมันยิงมันยิงมัน
ดันขึ้นมามึงดันขึ้นมา ดันขึ้นมาคือแล้วดันขึ้นมาคือแล้วดันขึ้นมา
มามา
คือแล้วดันขึ้นมาดันขึ้นมาฟังเสียงกูดันขึ้นมาคือแล้วคือแล้วดันขึ้นมา มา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 ดันขึ้นมา
มาดิมามามา
ดันขึ้นมา
ไม่ได้รีเพื่อนรีเพื่อนไม่ได้รีเพื่อนส่งพ่อไปส่งพ่อไป ตายควาย
รีเพื่อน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 
สามีอะไรสามีอะไรสามีอะไร
ออมออม ดีเอ็มดีเอ็มดีชุบเพื่อนดีเอ็มดี
ตกออกมวยเลยมึงจะออกยังไงไอ้โง่ไอ้ควายเหี้ย
ดิมาดิมึง
เอ็มดีเลยกันเลยกันเลยกันตัวนี้เกิดตัวนี้เกิดอีเหี้ยนี่เกิด เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
หยิบเพื่อนดิหยิบเพื่อนดิ
เราเพื่อนมาเราเพื่อนมา เดี๋ยวไม่ได้มึงรีบไปเอ็มดีเลยกันเลยกันเลยกันเลย
เพื่อนนี่เป็นเรื่องอะไรมึงตามมึงตามเสียงแรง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 มึงตามอีกเสียงแรงมาเพื่อนเสียงแรง
เว้ยกันโลกไอ้เหี้ย
โอเวอร์มาเพื่อนข้างล่าง
เอดีหมดเอดีหมดช่วยหน่อย
มึงมาเพื่อนข้างล่าง
ปิดได้น้องปิดได้ปิดได้ปิดได้น้อง
เสนเจ้นคุยอะไรสัตว์เอาต่อป่ะมึงเอาต่อป่ะมึงเอาต่อไหม
ตกต่ำเหี้ยตกต่ำที่สุดแล้วพวกมึงไอ้เหี้ย
มึงไม่ไม่มึงยาวๆนะกูบอก
เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เอาปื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 นนี้ ปล่อย ปล่อยผมเลย อะไรอะไร
ทิ้งเลยตัวเดียวเองปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยขึ้นมาแล้วก็เพื่อนบน
มามามาช่วยหน่อยมาช่วยพี่ปืนหน่อยพี่ปืนเล่นกับลูน่ะ
ตัวนี้มันตัวปืนต้องเอา
มึงแต่งรอบแม่เหี้ย
เฮ้ยมาปิดตัวนี้หน่อยตามเสียงลูน่าหน่อยเอาตัวข้างในดีมันซ่อมรถอยู่เห็นปะ
ต้มเหี้ยอะไรควายเฮ้ยลงเอาเพื่อนดิ
เหี้ย
จะไปไหน
ห่วย ทีนี้เงียบ
เป็นไร
มึงทำเหี้ยอะไร
เป็นไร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 น้องเป็นไรเป็นไรไปไปไป ชุบยังชุบแล้วโอเค
ลองแตกเนี่ย
เป็นไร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 สัตว์เป็นไรเป็นไรเฮียเป็นไรเป็นไรมีเสียงเหรอมีเสียงเหรอ เอามาดิเอามาดิเออเอามาดิ
ไม่ไม่ไม่มึงเอาศพมารวมดิมึงเอาศพมารวมดิไอ้เหี้ยกูจะแม่งต่อด้วยไอ้สัตว์คุยกูจะยื่นอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะพวกมึงพอใจป่ะไอ้สัตว์ฮะกูจะพวกมึงต่อไอ้เหี้ยควาย
มิดแกนมิดแกนมิดแกน
เหี้ยอะไรควาย
กากอะคู่อะ
หมดยังอ่ะ หมดยังหมดยังหมดแล้วเหรอ
เช็คอยู่เช็คอยู่
ยิงมาหน่อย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 
ใต้ตีนกูตลอดไป
อ่ะน้องเอาน้องเอาน้องเมมทำไมน้องน้องน้องเมมทำไมอ่ะเมมทำไมอ่ะเฮ้ยอย่าเมมดิอย่าเมมดิน้องน้องไปไหนน้อง น้องเมมอะไรน้องเมมอะไรน้องอย่าเมมน้อง
เมมเมมคุย
เมมอะไรเฮ้ยเออเมมอะไรน้องเมมพูดดิน้องพูดดิพูดดิพูดดิ
ถอยถอยถอย
พูดดิพูดดิพูดดิ
มิสแกนมึงรู้จักมิสแกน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 
ปืนมานี่ปืนมานี่ตามมาปืนตามมาปืนตามมา
มีศพเหรอ
มีมีศพตรงนี้หลังเสา
อ่าเดี๋ยว
นี่ตรงนี้ก็มีนะพุ่มไม้หลังเสานี่ก็มี มาเอาศพตรงนี้หน่อยฮัลโหล
เอาศพตรงนี้หน่อยเดี๋ยวคนนึงอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลใครไม่มีศพ
ไม่กล้าหรอกไอ้เหี้ยโดนวันเดียวก็ร้องเลยไอ้เหี้ยกากเหี้ย
พี่บูพี่บูมานี่พี่บูมานี่พี่บูพี่บู พี่มาเนี่ย
Just see the rain on
ซ่อมรถนะซ่อมรถด้วยนะซ่อมรถนะซ่อมรถด้วยนะครับ
เด่นดิมึงเหี้ยกากเหี้ยกากเหี้ยกาก
ออกไปออกไปเฮ้ยออกออกให้โบไอ้หน่วยเล่นไอ้เชอ ไอ้เชอออกมา เช็คของเช็คของเฮ้ยอุ้มศพหน่อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ชูเพื่อนเลยเหี้ยเอดีเก้าอันไอ้เหี้ยมีตะกา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอปิดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเช็คพี่เดี๋ยวรอปิดตัวนี้ก่อนค่อยเช็ค
ปูนสี่ ของลูน่าปูนสี่ตรงนี้หนึ่งคนที่เหลือเป็นไม้
รถหน่อยตำรวจมา
ขึ้นรถรอขึ้นรถ
ต้นตรงนี้ไหมพี่หรือว่าแยก
แยกไปก่อนก็ได้แยกไปก่อนไปปล้นดีกว่า
ปืนคนนี้ปืนมั้งเอามาให้ผมอ่ะที่ปืนถือ
ใช่เหรอ
จบแล้วออกก่อนเช็คจบแล้วออกใครมึงว่างตามกูมา
ศพเหลือศพเหลือศพเหลือ ต้องกูศพเหลือต้องกูศพเหลือ
ครบแล้ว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 
ครบแล้วให้พี่ลูกไปกับผม
เดี๋ยว
หน่วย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 
ตัวพี่เดนปืนสี่นะ
ตัวพี่ปืนนะ
ไอจีห้าเก้าพอไอ้เหี้ยนานไป
ลูน่าเอาโทรศัพท์ออกหมดแล้วนะศพตรงนั้นนะไม่ต้องเก็บก็ได้ไม่เหลืออะไรละ
ไม่ไม่ห่อห้าเก้าพอนานไป
เออห้าห้าแปดก็ได้นะพี่ไปรู้ที่ห้าเจ็ดเอง
แปดห้าแปดก็ได้แยกย้ายกันหมดแล้ว
แต่กูไม่มีกูไม่มีถุงห่อนะกูอยู่แลนดำ
ผมไหม
จี
ห่อเลยไหม
ทิ้งหรือว่าให้ทิ้งศพธรรมดาไป
ห่อเที่ยงเอ้ยไม่ใช่เที่ยงคืนเลยห่อ
ห้าทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่ม
ห้าเก้าก็ได้ห้าเก้าห้าเก้าไอ้เหี้ยมันนานแล้วมันออกมาพักนึงแล้วนะมีใครยังไม่ออกไหมล่ะใครอยู่ในไฟป่ะ
ออกมาไกลแล้วอ่ะ
กูออกมาไกลแล้วนะจริงอ่ะ
พร้อมยังไงถ้าพร้อมถ้าพร้อมกันหมดแล้วก็ห่อเลยก็ได้ห้าเก้าสุดคือห้าทุ่มอ่ะช้าสุดคือห้าทุ่มอ่ะ
มันห่อได้แล้วไม่เอาจริงอ่ะ
ผมไปเอาห่อเรเบลแป๊บนะ
พี่เช็คก่อนไหม
หายสี่สิบสี่
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.